แกงเตาถ่านได้มั้ย
บ่ได้กินหลายมื้อแล้วปะนางเนาะ
อืม
แต่เพิ่นไปตัดไม้อยู่อันนั้นบ่ได้ค่อยได้กิน
ใส่อยู่เด้พอดีแซ่บ
นะพี่น้องบัดนี้
นี่นี่เด้หูมันกะบ่ได้ใหญ่เด้
อุ๊ย เอ้ามันเบียดมาทางนี้ปะนางเอ้ย
ตัวนี้บ่แม่นบ่
เด้เด้ที่เบิ่งแล้วมันหมุนออกมา
อืม
อืมตัวใหญ่เติบพี่น้องโห เนาะ
ตื่นๆเนาะ
ตื่นเลยนี่ตัวแม่ขุดมาสามตัว หากระไดตัวแม่พี่น้องตัวใหญ่เติบ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้พี่น้องเนาะพบพ่อเมื่อนี้กามาป่าพี่น้องมาดงเพิ่นแหละเนาะ <laughs> มาบัดกับป้านางแล้วก็เอยดวงพี่น้องเฮ้ยเพิ่นว่ามาหาหน่อไม้แกงพี่น้องมื้อนี้เนาะแกงอยู่เตาถ่าน โดยกะเพิ่นก็มาเผาถ่านอีหยังเพิ่นนั่นแหละพี่น้องหลังจากที่ว่าทมมื้อนั้นเนาะมื้อนี้ก็เลย มาหาหน่อไม้เพิ่นสิแกงอยู่เตาถ่านเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เพราะว่าสวยเติบเลยพี่น้องมื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะเห็นคนมาหาหลายหลายพี่น้องเอ้ยมันไม่ไล่เนาะโดย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำปลานางพี่น้องว่าได้ซำใดแล้วเนาะหากะมาพี่น้องเอ้ย โดย โดยพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากันเนาะ ว้าพี่น้องบรรยากาศดีดีมาทาง อ่าป่าพี่น้องทางขางต้นหนาเทียงเก่าน้องลาตีมาเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดพี่น้องมีบ่พี่น้องเอ้ยโห หกคักอันนี้ทางเขาเพิ่นกะ หน่อไม้อัน หน่อไม้อยู่ในโพนมาจากพี่น้องโพ ปะนาง ได้ยินเสียงเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่เห็นโตคน ไปทางพุ่นมาจ้ะ มาเลาะมันก่อน
หาได้เด้อ
ได้อยู่บ่เนาะ หมุนป่าก่อน
บ่ได้แกงเสียง
<laughs> เฮ็ดตัวก็บ่ออกเนาะพี่น้อง พุ่น
หุ่นมันออกอยู่ตลาด
พายกระตากระตก เฮ็ดละงอกละโงกบ่มีพี่น้องป่าแถวนี้
มันออกในช่ออันในช่อซับมันไม่ได้ออกใน
โดย
ป่า
สบายดีเด้อปะนาง
โดยสบายดี
พอติโตมาเบิ่งก้อนนี่พี่น้อง
เบิ่งก็นี่
กระต่ายใหญ่โพดมาจากมันโป๊บเลย
โอ้ ยบ่เอาต้องเอาลายเอาพ่อแกงแล้วกับพ่อมือนี่
บ่
เออเอายังคุณเสียมก็บ่ได้เอามาเสียมก็ญาติกันหมดเลย
เบิ่ง เสียม เสียมอย่า
อืม
ญาติกันพี่น้องเลยเอาเสียมมาดวงเดียวเนาะ ให้ปะนางเพิ่นฮักเอา
ทางน่ะ
มีบ่
นอตามนี่เลย
เบิ่ง
หมดไหม หมดหมด พูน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 มือเจ้ายาวยืดเลยพูน
หมด ว่าอะไรมือเนี่ย
มือยาวสาวเอาสาวเอา
<laughs> มันไม่ใส่ซาวหน้านะคะ
ฮะ เอามือ
ป้าพี่น้องเอ้ยน้องใหม่อันนี้คือมีแต่หมดแท้
อืมจะหมดแต่ยังว่าหมด
เสียได้แกงน้องใหม่มีหมดเลย
แกงกินเถียงมัน แกงเตาถ่านได้มั้ย
บ่ได้กินหลายมื้อแล้วปะนางเนาะ
อืม
ตั้งแต่เพิ่นไปตัดไม้อยู่อันนั้นบ่ได้ค่อยได้กิน
ใส่อยู่เด้พอดีแซ่บ
มีแต่หมดหน่อไม้
คุณได้เฮ้ยเกเดอยู่ผม
นี่จ้ะ
มันได้พูดทั้งนั้นนี่นะ
เออมันอยู่พุ่น
ยังว่ามือยาวเช้าเอาเช้าเอา หามันได้เด้อจีหล่อเด้อ
เอาไปใส่แกงหน่อไม้นะ
แมน ปอกไปน้ำเด้อเมื่อกะ เห็นยานางหูดเอาเด้อ
แกงเนาะ
เมื่อกะ
แกงเตาถ่านบ่นี่
แมน อย่าบอกว่าแกงเตาถ่านไม่ได้จุดถ่านเด้อ ฮนายืดไปอีกนะแม่เอาละ
เอาแล้ว
สิโอ้ยังดีแท้
เบิ่งหน่อไม้ก่อน หักกอเดียวเลยพี่น้องเนาะ ไปต่อบัดนี้ เอาพี่น้องมาเอาตัวนี้บัดนี้เนาะ <laughs> อยู่ไปอยู่มาค่ะบ่เห็นหน่อไม้
ตาลาย
เอ่อกำลังแบบน้อยๆพอดี
ข้างล่างก็มีเลย
แม่น
ปอกไปพร้อมได้นี่
นี่ก็มีเนาะ
เมื่อแล้วก็ทุบเลยแกงเลย หาซองสามกอก็พอแกงแล้ว
อืม นี่ คนขึ้นแบบนี้เนาะ
ใส่ผักขะแยงใส่อันนั้นเนาะ
หอม นี่
แกงหลายกับบ่แซ่บเลย
ปอกไปนำแล้วก็เมื่อพูดยังไม่ได้ปอก ไม่ไรเอ้า
คุณละ ก็น้ำไม่ห่างอยู่แต่ว่า มันต้องอันนั้น
ถ่านก็ยังไม่ได้จูดซะบ่
เสียงปาก
รอก่อนนะ
เสียงปากเข้าที่แล้ว
<laughs> เพิ่นย่างเข้าไปในก่อนเลยไอ้ดวงเพิ่นไปขุดจิหล่อจะได้หรือบ่เนาะ มีทางเข้าอีบ่
ผ่านจุดแล้ว
เออคิดว่าย่าง
อยู่มื้อเช้านี้มาแต่เช้าแล้วก็จุด
อืม
ก็นี่เลยหาไป
คือสิย่างดอก เออบ่มีแล้วว่ะ น้ำลาวพุ่น
บ่มีติ
เพิ่นว่าบ่มี
โอ้บ่มีกับบ่มี
แล้วหาไปก่อนเลยได้ทางนี้ปะนะ
ไปไป มาสิ
อืม
บูปลาเล่าหลอดปลาเล่าเด้ หนอ มาเด้อ
ลามไปนำบัดจะเป็น <laughs> ลามไปนำพี่น้อง หาหน่อไม้เลย
ขอใช้ดวง
ป่านี่เย็นๆพี่น้องเลยเนาะ
จะได้จักโตโอแหละที่หล่อนะ แล้วที่หล่อสามโตโอ้มันขู่แขวกันบ่น้อมานี่
บ่มี
สิบ่เถอะหาแต่ที่หล่อบ่น้อละตี
สิมีบ่เนาะ
อืม หาน้ำไม่น้ำหมอกนะจ๊ะ
ก้อนนี่ก้อนนี่พี่น้อง
ใครว่าบ่มีนี่ดิ
นี่เอาเห็นก้อนนี่เนาะ
สาวสาวเอ้ย
มันอยู่ไม่ขึ้นมันขึ้นสูงเลย
ปีนี้ท่านได้กินทำไมมกเลยมาสิ
ยังพันเห็ดไปเถื่อดิ อืม อืม หมดค่ะ
จะเว้าอีหยังสาวอันนั้นกะ
<laughs> พลาดไปนำ
ฮะผู้ขี่ทางเด้อ
หมดหมดหมดมันตอมค่ะเนาะ
หมดอันนั้นเนาะเฮ้ยหมดอันหมดงามไหม
พี่น้องมาคุดจีรอเบิ่งกันบัดนี้เนาะสิได้อยู่บ่เลย <laughs> มันพ้นตกมันเป็นอย่างนี้เนาะ
คนหากระเซาเมื่อวานนี้มันยัง
มันบ่อยากเห็นผีมัน
คนขารู้จักของคุณนี่
นอนใสก็นอนได้อย่านอนน้ำคนหลายใจนะละตี
<laughs> พนางล่ำอยู่เนาะโอ๊ย
ได้ได้จักหยอดแล้วพ่อแกล้งแล้ววันไหม
จะได้เขากระซาบกวนจีรอซะดอก
เออจะแกงหลายเด้อสูแกงหลายมันบ่แซ่บบ่พริกแกงนัวบ่ถึง
ถึงตื้นๆหนึ่งเลยล่ะ
ลื่น เนี่ยกวนมันขาด
เมื่อหน่ะพามีไปขุดสวนทันหมอบ่
คุดแถวบันห่างเลยผักอันนี้เนาะ
อืม
แถวใดเฮยบันห้าง
ได้ อ้าบอดเฮาไปเอาน้ำไม้สั่งคำเอาหมักตอกหมักม่วงหั่นเด้
นี่พี่น้องกิโล
เอาไปคุณติ
อืม
เอาดอก
ตัวบางใหญ่น่ะ
ตัวใหญ่ๆเนาะตัวผูซ้ำ
จังมือไปเนาะให้มันเสียนแดดๆก่อนจึงไป เออมันติดมาสองงานหลอดค่ะ
เอ้าอยู่ในห่างไหมไอ้ดวงอ้าตื่นไวดิหัวขาดเลย
ฮะ
โอ้
ปานนั้นกู
<laughs> อีหลีเอาขีดกระบอกอันนั้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
หากระซับลงนี่แหละ ตัวใหญ่อยู่น้อย
อย่า
อันนั้น
หนึง
เอาแล้วเนาะ
แหละฝนตกมันตื้นยังวะ
ผักอันนี้เนาะ
ทางมันยังบ่โสดกันเลย
เขาหลุดขีดว่ามันเลิก
หลอกหา
ฮะ
เหรอฮะมึงก่อน
ป่าตัวนี้มันโบราณ
เอา ที่รอบ่ซ่อนก็ยากเอกวันนี้
เอ้ามันบ่เห็นเนี่ย มันบ่อัน
เออ อาทิตย์ใส่ปะนั่งแน่ก็ยัง
เออ
อยู่คนเดียวว่างเปล่า
เนี่ย อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง
นะนะรอแล้วมันยังขึ้นป่าตัวนั้น โอ้ยก็ไปน้ำก้อนน้ำไม้เนาะพี่น้อง
ทำมันหล่อ
เธอหา
ปะนางกับฮาหน่อไม้เนาะคุดจิหล่อไปนั่งพี่น้อง
ไอ้สิคุดก็คุดนะแม่ขอยก็ย่างไปน้ำก้อนน้ำไม้เด้ คะแนนมันเว้าอีหยังลวงเกินก็ขอโทษเด้ออยู่ป่าเด้เว้าอีหยังก็เว้าไปเด้เดี๋ยวนี้
ขอส่วนงามๆสิ
เออผู้ถ่ายก็ถ่ายเนาะ
อันนั้นก็เบิ่งเนี่ยคอยจิโลง่ายนะ
มันอยู่เบื้องนี่
เพิ่นซื้อว่าให้เบิ่งน้ำไม้แล้วเพิ่นก็เบิ่งแต่น้ำไม้
อ้าวแผนกให้แผนกมันเนาะ
แผนกใครแผนกมัน
เออ
มีแผนกอีกบ่
แผนกชมปูนก็แผนกชมปูน เออ
เสียมันนี่มันพูดบ่คัก
ที่มาให้ทั้งชมปูนทั้งฉาบนี่บ่ไหวนะเฮ้ย
มันก็กับหางไม้เสียมัน
บ่ ว่าอยู่
บ่คือเสียมตัวนั้นเนาะ
เดี๋ยวหัวรุดอีเลยจีหลอนี่ล่ะ
ต้นน่ะแม่นบ่ลูกคอยบ่ลีนพุ
หืม
นี่พี่น้องว้าอุ้ยตก ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
แม่นบ่ตะพุพุกองห่ม
ควายควายหมดลิ้นหมดแล้ว
อืม
ไม่เห็นตัวเทิกเนาะ
มีตัวแม่เออมีตัวผู้
มันหามันหามันหามันประเทศหนวดเอาก็
เมื่อวานนี้ไอ้คุพี่ ปานางเพิ่นเอาเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดหนวดเพิ่นว่า เอาอย่าเคยกินบ่
เคย
อืม
แกงเห็นน้ำใหม่หอมเด้อลาตี
อืมเฮ็ดหนวด
มันทำบ่หลาย
ขาวๆหั่นแหละพี่น้อง ฝั่งไทยเพิ่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นเฮ็ดหยังเนาะ แกงใส่หน่อไม้
เตะ กันเฮ็ดหนวดพะเลอสี
เฮ็ดหนวดพะเลสีเพิ่นว่า <laughs> มีสื่ออีกเนาะ ไปพี่น้องไปเลาะทางเทิงผู้บัดนี้ พุทธิหล่อคักๆตื่นอี ปะนางเพิ่นกระปอกไปน้ำเนาะ
บอกไว้น้ำเมื่อแล้วก็ล่างแกงเลย
อืมโดย มันจังอันเมื่อนะก็บ่ได้ยากนางปอก
นี่ได้คุยนี่เอาเด้อเอาตีนสี่เลยนี่เห็นไหมเออ
แม่นบ่ อ้นเนาะโอ้คักอันนี้ ปะนางจะจ้าไม่เฮาก่อนซะ
นี่แหละ
นะพี่น้องบัดนี้
นี่นี่ได้หูมันกะไม่ได้ใหญ่เลย
พุด เอ้ามันเบียดมาทางนี้ปะนางเอ้ย
นะ
อืม มันเบียด อยู่เบื้องนี้ใช่บ่
เออเอามือแย่มึงดู
บ่มีเบื้องนี้ไม่ได้ปะนางเอ้ย
นี่ไหมตัวนี้โบแมนบ่
เด้เด้ที่เบื้องแล้วมันหมุนออกมา
อืม
อืมตัวใหญ่เติบพี่น้องโห เนาะ
ตื่นตื่นเนาะ
ตื่นเลย มาหวยนี่อีกแล้ว หวยนี่หวยนี่หวยน้อยๆพี่น้องเอ้ย
ค่อยน้อยมันนั่นเพราะว่าพ้นมันตกเด้
เออเลยบ่อยากเห็นต้องหาแน่เบิ่ง
มัน
ตื่นน้ำเนาะมา
มันมันอ่อนๆหน่อยๆอ่ะ
ตื่นก็ตื่น
อืม
<laughs> มันจะเอาที่ซับ หากเห็ดใหม่ได้หวยนี่ หากะเห็นใหม่ใหม่ไหม บอกผู้เดียวนะ
อืมช่างนั้นก็เว่าผู้เดียว เออพ่นก็เฮ็ดได้ได้เอาไว้ให้มันยาว
อ้าว
อย่าบอกแล้วเจ้าคุดอันเสียบ่แม่นเอาเอาโตมันขึ้นนำเลยติ
บ่ เลิกเตือบตัวนี้
หืม
บ่มันไปตามดิน เพิ่นขายน่ะสิบพันได้แต่โตเนาะ
คือบ่ถามไปตลาด
บอกเขาบ่ได้ซื้อ
อันก็เจ้าแสแข็งก็มีได้เลย
บ่
อืม
โอ้บ่แซ่บแล้วนะ
มื้อนั้นไปน้ำไอ้ดวงตลาดยังวะ
อืม ตัวใหญ่ๆอ่ะหากระไดตัวแม่ขุดมาสามตัว หากระไดตัวแม่พี่น้องตัวใหญ่เติบเนาะ อ่ะ ถ้าถิ่มไปให้เจ้าเลย
เออ วิตีละบ่
บินแล้วสองอัน
มีว่าแถวนะฮะมึงดู
ดินแบบนี้แล้วขุดง่ายๆเนาะ
โอเคปะ
อ่ะ
บอลใหม่
พี่น้องมาก่อนนี่กะ
ใหม่งานนี้มันยังอ่อน
เออ ออกขักเนาะก่อนนี่เนาะ
อืม
ออกหลาย
ขึ้นมาบริหาร คนบ่ได้ขึ้นมาหอดเพิ่งนะแต่หอดกระดอนตัวนี้
เขาเจ้าบ่ค่อยขึ้นมาหาอยู่พี่ดอก พูดจี
มีแต่บ้านไผ่ล้อมแล้วหาใช่
เจ้าหาไปขาย หาแต่เช้าๆปอกมาแต่ป่าเลย
เรื่องหมดนาง ออกน้ำ
เอาน้ำกินมานำ
ง่าย กองทัพต้อง
เดินด้วยท้อง
ไปใน ด้วย เออ บ่มีน้ำก็โว้ย
อยากอยากออกอยากออกไวเนาะ
เป็นไรเขาก็ชวนถึงเจ้าเมื่อ
อืมอ๋ออันนี้คือยาวแท้ เอาบ้องเนาะ
บ้องมัน
บ้องมันยาว ยามนี้บ้องมันยาวเลย
ก็หมด หมดงามเขาเขาเขา
ตั้งแต่หมดงามเลยละ หาหน่อไม้
ไม่ไหล ส่วนส่วนไร ว่าอันไผก็มักแต่กินน้ำไม่ไหลเนาะ
เนี่ยนอนในบ้านใหญ่นะ
มันหอม <laughs> ปลานางมา มาน้องยัง ก็หลายเติบนะ
ต้มหอมเด้
อืม
หน่อไม้จังไผ่หวานๆอยู่แต่ว่ามัน
มันบ่นั่นเป็นได
อืม บ่บ่แซ่บคือหน่อไม้อันนี้เด้
คล้ายๆกับเขาที่ซื้อแต่น้ำไม้อันนี้แหละ ส่วนหลายหน่อไม้นะมันอยู่ในเฮือนหลาย
ผู้ใดก็ปลูกกินเนาะ
คือกินหลอกกับม่วนแต่ว่าควายบ่หลายแถวนี้เนาะ
บ่
มันบ่อยากมี
มันมีอยู่แต่ว่าเราบ่เห็น เพราะว่าคุยมันนั่น
มันนั่นบ่
มันอ่อนน้อยเดียวหนึ่ง
คน แน่นอน
ให้มันแดดสองสามมือมันโอเค
ขากแล้วคุดนี่ ว่านี่จะไปตัดพื้นเหรอ
บอก
เออ
ว่านี่ไปนำไปธุระนำไอ้ดวง
อืม
คืนก็บ่ได้จูดห้าก็จูดมื้อเช้านี่
ดีจุดเช้านี้เนาะ
ไปไปต่อ
ไป ไปเบิ่งกอใหม่ก่อน
พุ่นละ หาคุจิรอนำ
เลาะคุจิเลาะ ใส่แกงหน่อไม้เนาะได้กินคนละครึ่งโตกับบ่เป็นหยัง <laughs> มันบ่อยากมีเลย เอ้ยเมืองละ
อืมไงจะสร้าง
มา มาขุดก้อนนี่มาก่อนเนาะ
เอาน้ำนี่กินบ่
เห็นอ้นคักอยู่คือสีตัวใหญ่
ไม่ใช่กอใดมึงวะมึงเข้าไปข้างใน
อืม ฝนตกแล้วมันเน็บควายตื้นเนาะ เวลาขุดนี่เราต้องระวังพี่น้อง
นี่ นี่ เข้า
เออนี่คุยหนึ่งนี่
เออให้เข้ามาทางนี้
เออเขาขุดนี่ก่อน
อันนี้คุยหนึ่งนี่ช้องคุย
ก็คักอันนี้พี่น้องเลย
นี่ละ
ยืนอยู่หันเลยค่ะไปพร้อมกันเลย
ตื้นเลย
ว้าย
ตื้นเนาะ
ไม่แค่หน่อยที่บ่จื้อเนาะ
ตัวใหญ่ๆพี่น้องกิโล
โอ้ตายนี่แล้วก็นี่
ตัวผู้
จะเห็นบักเลยอ่ะ
ขุดไปไปใส่แกงหน่อไม้ถ้าได้หลายตัว
ไปหาให้ไว้บ่
ได้บ่หลายกะบ่ได้ใส่
นี่แล้วก็นี่เบิ่งมือนี่นี่แล้วก็นี่
ทางไหน
นี่นี่แล้วก็นี่นี่ไปหาหน่อไม้
อือฮึ
เว้ย
<laughs>
เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่านี่แล้วก็นี่
พ่อพี่น้องเด็เนาะกำลังอ้วนเลยเออถิ่มไปก่อน
โอ้ยตาดีจะสมัครน้ำ
<laughs>
น้ำจะเต็มหน้า
ใช่ละตัวนี้
หึ
ใช้ตัวจะขุดกิน
นี่เขาถิ่มไปนี่
ถิ่มไปใช้
เด็ นี่
อันมันถิ่มเราได้อันนั้นอะ หาหาตรงดีๆได้สู
บริตีไฟนะ
เบิ่งก่อน แต่ว่ามันค่าหักใหม่เอาอย่างเนาะ
เล่นนะ ปล่อยให้
หาหน่อไม้ค่ะนี่
อ้าว ตื่น ถึงไวๆเนาะ นี่ นี่ตัวผู้โอ้ ใส่ของนี่นะเนาะ ก่อนลงไป มา ควายทางหลังบัดนี้ ทางหลังมันก็มี ป้านางคนตาดีดี
พี่ไฟนี่เธอ
มาเบิ่งตัวนี้ก่อน อ้าว หัวเห็นวะบัว เขาซับไปนำแต่บอก
เสียไปวะ
บอก เขาซับไปกิน
แม่นพอคนมันขึ้นมาหาได้ดอนนี่
นี่คือเขาซับจิรอ
มีแต่คนมันป่าไผ่ล้อมหาซื่อๆ เพราะว่าคนอื่นก็จะบ่ได้พูดได้ว่าอยู่เทิงมี นอกจากชุมเฮา เพราะว่าชุมเฮาน่ะทั่วหมดแล้ว
อืมไอ้ดวง คือบ่เห็นขวน
อ่าบ่เห็นไฟหรือบ่เห็นหู
บ่เห็นหูมันแหละ เออนี่เด้โอ้คิดว่ามันออกไปเลย มันหลักลี่อยู่ทั้งขาง <laughs> ไปเลย
เกือบบ่ได้เนาะ
ซับหางอันหนึ่งซับตีนมัน
แป๊บนึง
ตัวใหญ่เนาะ เอาหน้าบ่บ่หปะนางนี่
เออคงปะนางนั่นแหละ
เดี๋ยวเขาจับไปเลย
บ่คอยมันได้ได้
หิวใหม่ให้จะมาเก็บ
ได้บ่คอย
เออควายนี่ อ้นอ้นอ้น ตื้นเนาะฝนตกแล้วมันเห็นมันขวดควายบ่เลิก มันขุดได้ง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่า เราบ่อยากเห็น อืม หล่อมันสะดินใส่หนาซัน นี่ นี่ตัวผู้ ที่หล่อตัวน้อยเนาะ บางบางบ่อนกับตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องตัวแบบนี้ อันนี้ตัวน้อย นี่ควายนี่ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ใหม่ๆบางไว้ปะนัง
ไม่ไม่ยัง ยังบ่เบิ่งดี
ของใครของเจ้า นี่บอกสัญญาณอยู่ป่า
ๆมี
<laughs>
ไปก่อนเด้อ
อ่ะ
สัญญาณมาละ
ไปเลย เอาสิพูดตัวนี้ก่อน
ใส่โทรมาเนาะ
<laughs>
เสียง น้ำเขามวนแท้
ห้องเพลง <laughs> คุณจิโร่หาหน่อไม้ครับพี่น้อง
ฮัลโหล อยู่ป่า
หาหน่อไม้มาสิ
หาน้องใหม่หาน้องใหม่นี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 ่อย่าป่าแห้งแล้วเปิดคลิปอยู่
ก็ ถึงไวๆพี่น้องเอ้ยนั่นควายจิโร่เนาะ
บอ
ตัวผู้ซ้ำ
หาน้องใหม่
นี่พี่น้องมาทางพี่กะพาดิโต
สิเต็มกระตาแล้วจ้ะ
เต็มกระตาน้อยพี่น้อง
ถึงปอกพร้อมเด้
มีแต่แหนงน้อยๆเนาะพอดีแซ่บ
พอดีแซ่บพอดีแซ่บมาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้
อ๋อ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
อืมแกงหน่อไม้แซ่บๆมื้อนี้ข้างหน้าก็ฮักอยู่กวกกวกอยู่
<laughs> ในแหนงมันเนาะ
อืมแหนงก็สิได้อันนั้นละตีอันเฮาเฮาแกงเลย
พอดีแซ่บ จืดไว้ต้ม
อืม ขนสุลุย
หน่อไม้น้ำออก มันก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะนี่เนาะ
นี่
ฝนบ่ตกนี่ก็บ่มีแล้วบัดนี้
ไปไปน้ำไอ้ดวง
กิน ไปไปเลาะอยู่พุ่นอีกบัดนี้ เบิ่งทางนี้ก่อน ควายจะเลาะก็บ่เห็นเนาะมันน้อย บ่ค่อยขวดควายพี่น้อง ขุดม่วนเนาะมันอื่น ตั้งเบิ่งก่อนนี่ ได้บ่ ว้ากอนี่มีแต่แหนงบ่นางเอ้ย เบิ่ง อยู่เทิงนี่หลายๆ แหนงนั่นแหละ
อืม แหงมันเลยหน่อมันก็ หน่อมันก็บ่ได้ซื้อเสียมมามันก็เป็นแบบนี้
เออ
กินหลายแท้ว่ะ
ได้แค่นี้
ฮะ กินหลายแท้บ่หน่อไม้
บ่ เอาแต่แบบนี้เลยเนาะ
เอาโกยก็แม่นฮักอมม่วนฮักงันเนาะ คนซุยลุย
ว่านี่หมดแล้ว
จะเว้ายังล่ะดวง ท่านแหละ
นี่พี่น้องตัวนี้เนาะ เพิ่นหักมาไว้ แมงใหญ่ๆ สอมเอา
สมเอากระตาหน่อย ก็หมดกัน
เต็มกระตาเลย พอดีแกงพี่น้องไอ้พวกว่าที่ดอกคักอะไรเนาะ
แกงห่อนๆโจ้ๆ
ยุงกระตอมเพิ่นอยู่
มันไม่กินโลดมันบ่ได้ถือกับปุ้ยมา
โอ้ ไม่ไหลเนาะไก่สิเบิดยามเลยได้พี่น้องกินได้นี่ เดี๋ยวฝนบ่ตกนี่กะบ่มีละ
ขนาดปอกไปน้ำเลย
ปอกไปน้ำยังเต็มกระตาเนาะ ไว้ซ้อมไว้น้ำ วันนี้ก็มาป่ามาดงพี่แหละพี่น้องมาหาหน่อไม้เนาะ พุทธิโลก็ได้สองสามโตแล้วก็ไอ้ด้วงเพิ่นก็ขุดอีกหอดบ่สิบโตเนาะบ่อยากเห็นขวย ใส่แกงหน่อไม้ เดี๋ยวก็สิพากันออกเลยพี่น้องไอ้สวยเลยเนาะ นี่ก็เลยพากันมาหาหน่อไม้แกงอยู่เตาถ่านแกงอันอยู่เถียงหั่นแหละพี่น้อง <laughs> เลย
แกงเตาถ่านพอได้แกง
แกงเตาถ่าน
บ่ได้จูดเด้ ไม่ได้จูดเด้
เอา อ่าเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปพี่น้องบัดนี้เนาะสบายดีเด้อป้านาง
โดยสบายดี
โดยปอกน้ำไม้ซะเนาะมาอยู่ป่าน่ะลมเย็นๆพี่น้องโหได้ยินแต่เสียงลมเนาะอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี